ประเด็นเด็ดของ Blues Today ในวันนี้สรุปเหตุการณ์ของโรมันอับราโมวิชที่อาจถูกยึดทรัพย์และถูกแบนจากสหราชอาณาจักร ขณะที่มาเตโอโควาซิชและฮาคิมซีเยกอาการบาดเจ็บไม่หนักมีลุ้นคัมแบ็กลงเล่นในเกมกับลิเวอร์พูลและข่าวดีของแฟนเชลซีล่าสุดรีซเจมส์ลงซ้อมกับทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งหมดติดตามได้ใน Blues Today วันนี้ครับ Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซีสวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆสิงห์บลูทุกท่านนะครับ ทางช่องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับ มาเจอกับผมเหมือนเดิมทุกเช้าแบบนี้กับการอัปเดตข่าวสารของเชลซี รวมไปถึงถ้ามีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจ ผมก็จะมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today นะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปดูเรื่องราวของเสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชหลังจากความวุ่นวายระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับ แล้วก็ข่าวอื่นๆที่น่าสนใจ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ใครสนใจรถยนต์ Suzuki Swift ที่เห็นเท่ๆแบบนี้นะฮะ อย่าลืมไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดากับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาด้วยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ไปกดไลค์เพจของสิงห์ World of Football ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวในวันจันทร์ที่จะถึงนี้เนี่ยเราจะมีรายการสิงห์ World of Football Guru Live เรามาเจอกันอีกทีหลังเกมที่ทางเชลซีจะเจอกับลิเวอร์พูลในฟุตบอลคาราบาวครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าเชลซีจะได้แชมป์หรือเปล่า แต่ว่าใครที่ไปกดไลค์เพจก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวสารหรือว่าคอนเทนต์ของเชลซีรวมไปถึงของรางวัลในรายการกันด้วยนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันที่เรื่องราวที่น่าสนใจวันนี้ของเชลซีมีหลายเรื่องเลยนะครับ ก็น่าจะเรื่องของเชลซีกับประเด็นรีซเจมส์ก่อนแล้วกันนะครับ เมื่อวานนี้ข่าวดีก็คือรีซเจมส์เนี่ยมีภาพของเขากลับมาซ้อมนะครับ ก็ช่วงเช้ามืดในเวลาบ้านเราเนี่ยนะเห็นเป็นคลิปด้วยนะครับ แล้วก็มีภาพการซ้อมด้วยคลิปของรีซเจมส์เนี่ยก็คือลงซ้อมแล้วก็วิ่งปลอเลยครับแหมมีเสียงเฮฮาสนุกสนานกันก็ถือว่าเป็นข่าวดี ซึ่งรีซเจมส์เนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้การันตีได้เล่นในนัดที่สองกับลิวแน่นอนครับ ในฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกส่วนเกมวันอาทิตย์นี้กับลิเวอร์พูลก็ต้องเช็คฟิตอีกทีว่าสภาพจะพร้อมขนาดไหน เพราะอย่าลืมว่ารีซเจมส์เนี่ยร้างสนามไปนานนะครับ พอดีไม่ได้เล่นเกมก็เลยอย่างเป็นทางการนานก็อาจจะมีผลต่อร่างกายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปรีบเร่งรีซเจมส์มากจนเกินไปนะครับ ขณะที่อดัมนิวสันรายงานเรื่องอาการบาดเจ็บของฮาคิมซีเยกกับมาเตโอโคซิชครับว่ากำลังอยู่ในช่วงระหว่างการพักฟื้นอาการบาดเจ็บกับกลุ่มผู้เล่นที่ออกสตาร์ทในเกมที่เจอกับลิวนะครับเพื่อให้มั่นใจว่านักเตะจะฟิตลงเล่นในนัดชิงวันอาทิตย์นี้นะครับโดยจากข่าวเนี่ยเขาบอกว่ามาเตโอโคซิชกับทาง ด้านของ ฮาคิมซิเยกเนี่ยเขาว่าเจ็บไม่หนักนะครับเขาว่าการบาดเจ็บเนี่ย เป็นลักษณะอาการบาดเจ็บเหมือนกับถูกแรงกระแทกพูดง่ายๆว่าอาจจะชนอาจจะปะทะแต่ว่าเรื่องของอาการบาดเจ็บที่เส้นเอ็นอะไรลักษณะแบบนั้นคงคงไม่หนักนะครับอันนี้เป็นข่าวซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีมากๆแล้วก็ต้องลุ้นว่าโควาซิชกับฮาคิมซิเยกเนี่ยจะฟิตทันในเกมกับลิเวอร์พูลหรือเปล่าซึ่งถ้าไม่ได้มีอาการกระดูกหักนะฮะเอ็นอักเสบอย่างที่ผมบอกเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ comeback กลับมาลงสนามได้เพราะถ้าใครจำมันได้นะครับมาเตโอโควาซิชเคยเจ็บจนต้องพักยาวมาแล้วนะครับในช่วงปลายซีซั่นที่แล้วนะอันนี้ก็ถือว่าสบายใจสำหรับในกรณีของสองผู้เล่นคนสำคัญนะครับก็เจ็บไม่หนักนะสำหรับทั้งคู่นะครับขณะเดียวกันครับ ทาง Daily Mail ก็รายงานว่าบ๊อบบี้เฟอร์มิโนเนี่ยจะไม่พร้อมลงเล่นในเกมคาราบาวครับนัดชิงชนะเลิศวันอาทิตย์นี้นะครับส่วนทางฝั่งของดิโก้โชต้าเนี่ย Daily Mail ก็รายงานว่ามีโอกาส comeback กลับมาหายทันจากอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้านะครับก็ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีเหมือนกันนะช่วงหลังดิโก้โชต้านี่ฟอร์มดีมากๆนะครับก็เขาว่าน่าจะฟิตทันลงเล่นนะครับบาดเจ็บที่ข้อเท้าเหมือนดีขึ้นส่วนบ๊อบบี้เฟอร์มิโนจะเล่นไม่ได้ช่วงหลังผมว่าแฟนเชลซีน่าจะกลัวทางดิโก้โชต้ามากกว่าบ๊อบบี้เฟอร์มิโนนะครับขณะเดียวกันครับข่าวอื่นที่น่าสนใจก็เรื่องราวของโรมันอับราโมวิชนะครับอันนี้ข่าวจากเดอะซันก่อน เดอะซันบอกว่าเชลซีอาจจะไม่ประสบปัญหาในทันทีครับแม้ว่าโรมันอับราโมวิชเนี่ยจะอยู่ในรายชื่อที่โดนสหราชอาณาจักรแบนแต่จนตอนนี้มันยังไม่มีวี่แววเรื่องการแบนเนี่ยจะเกิดขึ้นโดยแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับเสี่ยหมีเนี่ยยืนยันว่าเสี่ยหมีไม่ได้ทำอะไรไม่ดีครับจนต้องโดนแบนนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งวู่วามเพราะก่อนหน้านี้มันมีรายงานว่าคริสไบรอันครับซึ่งเป็นสสจากพรรคแรงงานนะครับซึ่งเป็นฝ่ายค้านของอังกฤษเนี่ยได้บอกว่าให้พยายามยึดทรัพย์สินโรมันอับราโมวิชครับโดยระบุว่าเสี่ยหมีเนี่ยไม่ควรเป็นเจ้าของสโมสรเชลซีต่อไปพร้อมอ้างเหตุผลเรื่องความกังวลว่าเสี่ยหมีเนี่ยอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับรัสเซียแล้วก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนวลาดิเมียร์ปูตินถึงขั้นว่าอยากให้ยึดบ้านเสี่ยหมีที่มีมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบสองล้านปอนด์ในอังกฤษซึ่งถ้ามองจากภาพความเป็นจริงนะครับเหมือน รัฐบาลกับฝ่ายค้านฝ่ายค้านก็พยายามโจมตีรัฐบาลของบอริสจอนสันผมพยายามอธิบายแบบนี้ก็เลยโจมตีอาจจะคนใหญ่คนโตในรัสเซียที่อยู่ในสหราชอาณาจักรหรือว่าในอังกฤษเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องยกเรื่องนี้โจมตีขึ้นมามันไม่ได้แปลว่า คนรัสเซียจะต้องสนับสนุนวลาดิเมียร์ปูตินนี่ผมพยายามอธิบายนะครับหรือก่อนหน้านี้เสี่ยหมีเคยสนับสนุนแต่อย่าลืมว่าส่วนใหญ่เสี่ยหมีเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของการทำธุรกิจแล้วถ้าใครจำมันได้นะครับเสี่ยหมีเคยมีปัญหากับปูตินอยู่ช่วงหนึ่งจนปูตินเนี่ยเขาก็สั่งที่จะลงโทษทางเสี่ยหมีเหมือนกันถ้าใครจำมันได้เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเสี่ยหมีคงรู้ดีครับว่าพุ่งตรงครับฤทธิ์ของปูตินเป็นอย่างไรเขาก็เดินหน้าทำเรื่องธุรกิจซึ่ง ต่อให้นะครับเสี่ยหมีมีความสัมพันธ์หรือว่าสนับสนุนกันอยู่เนี่ยผมเชื่อว่ามันก็ไม่น่าจะเกี่ยวนะครับไม่น่าจะเกี่ยวขนาดนั้นเพราะว่าเสี่ยหมีก็รู้ดีครับว่า รัฐบาลอังกฤษกับรัฐบาลของรัสเซียก่อนหน้านี้ก็เคยมีปัญหาถ้าใจใครใครจำกันได้นะครับเรื่องของสายลับที่มีรายงานเรื่องการถูกสังหารในอังกฤษอะไรเงี้ยจนเสี่ยหมีถูกห้ามเข้าอังกฤษมาแล้วเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเสี่ยหมีรู้ดีครับว่าควรจะต้องทำยังไงในสถานการณ์แบบนี้เพราะฉะนั้นแฟนเชลซีอย่าเพิ่งกังวลเลยซะทีเดียวนะครับแต่ว่าในเดอะซันเนี่ยก็มีรายงานเพิ่มเติมครับว่าโรมันอับราโมวิชเนี่ยจะถูกสั่งห้ามไม่เข้าอังกฤษอีกครั้งครับโดยรัฐบาลของสหราชอาณาจักรเนี่ยจะทำเพื่อตอบโต้การรุกรานยูเครนของรัสเซียครับเพราะว่าสหราชอาณาจักรอ้างความเชื่อมโยงใกล้ชิดของโรมันอับราโมวิชกับรัฐบาลรัสเซียอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับเสี่ยหมีเคยไม่เข้าอังกฤษอยู่ตั้งนานครับเพราะฉะนั้นแฟนเชลซีไม่ต้องกังวลครับแกไม่ทิ้งธุรกิจเชลซีง่ายๆอย่าลืมว่าแกรักฟุตบอลรักเชลซีมากๆก่อนหน้านี้ที่แกเคยโดนลักษณะแบบนี้แกยังไม่ทิ้งเชลซีเลยครับเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามแยกออกคนละส่วนนะครับคือรัสเซียกับยูเครนการสู้รบกันแต่ว่าจุดหนึ่งเสี่ยหมีตอนนี้กลายเป็นเหมือนเป็นเป็นเป้าคุณนึกภาพออกไหมฮะเป็นเป้าว่าเฮ้ยคุณเป็นคนรัสเซียปั๊บคนอังกฤษก็เลยโจมตีนะครับเพราะฉะนั้นแฟนเชลซีตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดอย่างที่บอกนะครับว่า แกยังไม่ได้ทำอะไรไม่ดีจนโดนแบนนะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆสำหรับแฟนเชลซีนะครับส่วนข่าวอื่นที่น่าสนใจนะครับ เขาบอกว่ายูฟ่าตอนนี้เรียกประชุมฉุกเฉินในช่วงเช้าวันศุกร์นี้นะครับเพื่อเตรียมยืนยันการเปลี่ยนสังเวียนนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศนะที่จะจัดที่เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กในรัสเซียครับโดยสามสนามมีทั้งลอนดอนนะท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมแล้วก็ลอนดอนสเตเดียมของเวสต์แฮมเนี่ยพยายามยื่นที่จะขอเป็นเจ้าภาพในนัดชิงของฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเนี่ยผมมีโอกาสไปเยือนนะฮะแต่ว่าที่สนามเครสตอฟสเตเดียมเนี่ยยังไม่มีโอกาสได้ไปนะครับก็ตอนแรกเขาจะใช้สนามเนี้ยในการเล่นนัดชิงชนะเลิศแต่ดูแล้วน่าจะถูกเอ่อเลื่อนหรือว่าน่าจะถูกเปลี่ยนแปลงการเป็นเจ้าภาพนะครับก็พูดถึงในเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเนี่ยช็อปของทีมเซนิตเนี่ยต้องบอกว่าในเมืองนะครับไม่ได้ในสนามนะโอ้โหมี ต้องบอกว่ามีเยอะนะครับแล้วก็สวยงามมากๆนะครับขณะที่ เรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของรัสเซียกับยูเครนเนี่ยนะครับทาง The Athletic รายงานว่าชาลเก้เนี่ยได้ตัดสินใจเอาโลโก้ผู้สนับสนุนหลักอย่างก๊าซพรอมออกถ้าใครจำได้ผมเคยใส่เสื้อชาลเก้ มาพูดถึง ข่าวทุกเช้าเนี่ยจะเห็นว่ามันมีสปอนเซอร์ตรงนี้ออกนะซึ่งก๊าซพรอมเนี่ยเป็นสปอนเซอร์หรือเป็นเขาเรียกแหล่งก๊าซธรรมชาติของรัสเซียล่าสุดเอาออกแล้วนะครับโดยที่ทางฝั่งของชาลเก้เนี่ยเขาจะใส่คำว่าชาลเก้ศูนย์สี่เข้าไปแทนส่วนแมนยูก็เช่นกันครับแมนยูเนี่ยก็ไม่อยู่เฉยเช่นกันมีรายงานว่าเขาได้ยกเลิกผู้สนับสนุน Aeroflot นะครับซึ่งเป็นสปอนเซอร์เรื่องของสายการบินนะที่สนับสนุนแมนยูอยู่เนี่ยสปอนเซอร์จากรัสเซียกำลังจะหมดสัญญาในอีกสิบแปดเดือนข้างหน้าแต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์รัสเซียกับยูเครนเนี่ยแมนยูก็เลยตัดสินใจแบนนะครับ เรียกว่าถอดสปอนเซอร์นี้ออกแล้วก็แอโรฟลอตเนี่ยก็ถูกแบนไม่ให้จอดในอังกฤษด้วยนะครับตอนนี้ถือว่าเป็นการตอบโต้นะสำหรับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับขณะที่สมาคมฟุตบอลของโปแลนด์สวีเดนและเช็กเนี่ยออกแถลงการร่วมกันว่าพวกเขาจะไม่ขอแข่งขันฟุตบอลโลกรอบเพลย์ออฟในประเทศรัสเซียหลังจากเกิดเหตุการณ์บุกโจมตียูเครนนะครับเราต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับส่วนเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็เรื่องของซื้อขายของเชลซีนะครับมีรายงานจากจาคอบสตินเบิร์กครับบอกว่าบาร์ซ่ายังคงมั่นใจที่จะเซ็นสัญญากับเซซ่าอาสปลิเกต้าในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างไรก็ตามครับบาร์ซ่าอาจถูกบังคับให้จ่ายค่าตัวเล็กน้อยเนื่องจากเชลซียังมีออปชั่นในการต่อสัญญาออกไปนะครับอ่ะก็ติดตามสถานการณ์นะของอาสปลิเกต้าว่าสุดท้ายจะต่อสัญญาหรือจะไปบาร์ซ่าอย่าลืมนะฮะบาร์ซ่ามีชาบี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะเกลี้ยกล่อม ทางอาสปลิเกต้าไปเหมือนกันส่วนโรมาโน่รายงานครับว่าคริสเตนเซนเนี่ยจะไม่พิจารณาข้อเสนอจากสโมสรใน Premier League นะครับเพื่อเป็นการ respect หรือให้ความเคารพเชลซีขณะที่เจ้าตัวเนี่ยยังอยู่ในระหว่างการเจรจากับไบเยิร์นมิวนิกแล้วก็บาร์เซโลนานะครับส่วนบาร์ซ่าเนี่ยนอกจากจะเข้าไปพูดคุยกับอัสปลิเกต้าแล้วยังมีรายงานเพิ่มเติมว่าเขาก็เจรจาเจ้าคริสเตนเซนไปร่วมทีมเช่นกันนะครับขณะที่มาก้าครับอันนี้ฟังหูไว้หูนะครับมีรายงานว่าเชลซีกำลังคุยเรื่องสัญญายืมตัวกับเรอัลมาดริดเกี่ยวกับจะดึงตัวเอเดนอาซามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะอ่ะนี่ก็เป็นข่าวที่นำมาฝากกันส่วนผลของฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับหลักๆก็น่าจะเป็นบาร์เซโลนาที่บุกชนะนาโปลีได้แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเลสเตอร์ก็ชนะใน ฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็มีอาร์เซนอลอ่ะทิ้งท้ายนิดนึงฮะอาร์เซนอลเมื่อวานนี้ อาร์เซนอลนะครับลงเล่นในฟุตบอล Premier League เจอกับวูฟแฮมตันนะครับแล้วก็เอาชนะวูฟไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับโอ้ประตูที่ต้องบอกว่าอาร์เซนอลได้นี่มาได้ช่วงท้ายเกมด้วยอาร์เซนอลในโดนก่อนครับจากฮวางฮีชานาทีที่สิบแล้วก็สองลูกท้ายเกมจากนิโคลัสเปเป้นาทีแปดสิบสองกับทางด้านของโชเซ่ซานเหมือนทำเข้าตัวเองนาทีที่เก้าสิบบวกห้าทำให้อาร์เซนอลเนี่ยชนะวูฟไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็สถานการณ์ของอาร์เซนอลตอนนี้ เท่ากับเขาตามหลังแมนยูไนเต็ดแค่แต้มเดียวแถมลงเล่นน้อยกว่าสองนัดด้วยนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับก็ใครชื่นชอบข่าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่วนประเด็นของเสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชก็ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าเพิ่งกระต่ายตื่นตูมมากนะครับมันเป็นเรื่องเอ่อเกี่ยวกับสงครามแล้วก็อาจจะมีผลกระทบกับฟุตบอลบ้างแต่ว่าแฟนสิงห์บลูก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องข่าวแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามใน Facebook ของปาล์มสามบาทห้าบาทด้วยแล้วกันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับ ใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่ Blue Today หรือว่าคอนเทนต์อย่าง Chelsea DDay อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับจุกรู